คำว่าใจใสๆเนี่ยนะมันมีอยู่สองระดับด้วยกันระดับแรก คือใจสบายๆไม่มีอะไรขุ่นมัวไม่มีอะไรหงุดหงิดอยู่ในใจจะคิดจะพูดจะทำอะไรนะการคิดการพูดการกระทำในเชิงบวกเนี่ยมันจะเกิดแต่ว่าใสอีกอย่างหนึ่งนะถ้าเราได้นั่งสมาธิมาพอต้องบอกว่า เพชรที่ว่าใสแล้วนะ ยังใสไม่เท่าใจของเรา ขณะที่เป็นสมาธิ เมื่อใจเป็นสมาธิตั้งมั่นอยู่ที่กลางกายตั้งมั่นอยู่กลางท้องหรือตั้งมั่นอยู่ที่ center of gravity ที่ศูนย์ถ่วงของร่างกายนั่นนะใจของทุกคนจะใสยิ่งกว่าเพชรแต่ว่าเมื่อไหร่ที่ใจเคลื่อนออกจากศูนย์กลางกายหรือกลางท้องไปแล้ว ออกมาข้างนอกกายมันจะถูกกวนให้ ขุ่น ขุ่นด้วยอะไรล่ะมันได้ยินได้กลิ่นและได้รส ได้สัมผัสไอ้ที่ไม่ถูกใจมันก็ชักจะขุ่นขุ่น ถ้ามองข้างในก็จะเห็นมันขุ่นจริงๆ จากเพชรเมื่อกี้นี้มันเหลือจะแค่ไอ้หินเขี้ยวหนุมานหรือโป่งขามเท่านั้นแหละมันไม่ใสเป็นเพชรละมันขุ่นๆจริงๆนี่พูดแบบผู้ที่นั่งสมาธิแล้วมองเข้าไปข้างในจะเจออย่างเงี้ยถ้าอุปมาก็เหมือนอย่างครับน้ำขุ่นๆที่เวลาน้ำใสๆอยู่ดีๆนั่นแหละแต่ตะกอนมานอนอยู่ที่ในก้นโอ่งยังไม่มีอะไรกระทบก็ดูว่าใส แต่เอามือไปกวนเขาตอนนั้นแหละมันขุ่นขึ้นมาทันทีใจที่ออกไปนอกตัวไปกระทบกับเสียงที่ใครพูด ไปกระทบกับภาพ ที่บาดตามันขุ่นเหมือนอย่างกับน้ำในโอ่งที่ถูกกวนตะกอนขึ้นมาให้มันขุ่นอย่างนั้นนั่นแหละแต่ว่าถ้าใจเอาไว้ที่ศูนย์กลางกาย ตะกอนมีอยู่เท่าไหร่หรือความขุ่นเพราะโลภเพราะโกรธเพราะหลงมีเท่าไหร่มันตกตะกอนวับไปอยู่ที่ก้นออกไปเลยเพราะฉะนั้นไอ้คำว่าใจขุ่นใจใสจึงมีสองระดับระดับทั่วไปคืออารมณ์ดีใจใสๆระดับลึกนั่งสมาธิใจอยู่ในตัวแหมใสจริงๆใสกว่าเพชรเมื่อใจใส มันก็เหมือนอุปมาน้ำใสที่เคยเล่าให้ฟังว่าเมื่อน้ำขุ่นขุ่นกุ้งหอยปูปลาเต็มทะเลมองไม่เห็นเมื่อใจขุ่นขุ่นดีชั่วแยกไม่ออกประโยชน์ตนประโยชน์ท่านก็แยกไม่ออกเพราะมันขุ่นเมื่อน้ำใสๆ กุ้งหอยปูปลาตัวเล็กตัวใหญ่ เม็ดกรวดเม็ดทรายจะอยู่ก้นสระ อยู่ก้นแม่น้ำเจ้าพระยาอยู่ก้นอ่าวไทยอยู่ก้นมหาสมุทรขอให้น้ำใสเห็นเมื่อใจใสๆเหมือนเพชร ดีชั่วแยกออกชัดเจน บุญบาปแยกออกชัดเจน เจ๋งไปกว่านั้นหลวงพ่อหลวงปู่ที่เก่งๆใจใสๆใสไม่ใสเปล่าจะสว่างด้วย นรกสวรรค์ท่านก็เห็นนะลูกนะ ฝึกให้ใสๆเอาไว้ลูก